สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมา แนะนำชุด kit ใส่รถ ยามาฮ่า ฟีโน่ มีโอ นะครับนูโวรุ่นเก่า ตัวนี้เป็นชุดขนาดกลางนะครับ ยังไม่ใช่ชุดใหญ่นะครับ เห็นของเยอะๆแบบนี้ยังเป็นชุดกลางอยู่นะครับ ชุดใหญ่มีของเยอะกว่านี้อีกนะครับ ตัวนี้เป็นลูก 66 ชัก 5 นะครับ ก้าน GTO นะครับ เป็น เสื้อฝาลูก 66 นะครับคาบู 32 34 มิลนะครับ เลือกได้นะครับ คือเป็นชุดใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมทีละตัวนะครับ ตัวนี้เป็นลูกสูบ CBR ไซส์ 250 นะครับ ขนาด 66 มิลถ้วนนะครับ ปาดหัวลูกวาล์วนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ milling ใต้ลูกนะครับ เพื่อให้หลบก้านสูบนะครับ เห็นว่าก้านสูบหัวเขามันใหญ่นะครับ แล้วมันมาดันใต้ลูกแล้วลูกจะขยับไม่ได้นะครับ ก็ milling เฉือนออกไปนะครับ เพื่อให้ก้านกับสลักคลิปล็อกเข้าไปได้นะครับ ลูกจะได้ดิ้นได้ขยับได้นะครับ มาพร้อมกับเสื้อสูบนะครับ นี่เป็นเสื้อสูบแต่ง นะครับ 66 มิลนะครับ ปอก 69.5 นะครับนี้ คว้านแข้ง 70 มิลใส่ได้เลย ไม่ต้องย้ายตา น้ำมันนะครับ ตาน้ำมันเดิมนะครับ เฉียดตาน้ำมันหน่อย แล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ ฝาตัวนี้ทำวาล์ว33 29 มิลนะครับ หลอดตรงหลอดทองเหลืองนะครับ เชื่อมเกลียวเทียนยาวเรียบร้อยนะครับ เปิดพอร์ต ID นะครับอันนี้ ID นะครับ ให้เสียเปิดไปให้พร้อมใช้งานใบวาล์ว CNC ชุบก้านวาล์วนะครับ พร้อมใช้งานเลย บาวาล์วก็อย่างดีนะครับ นี่เลยนะครับ เชื่อมโครงเชื่อมข้างเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้ ฝาอีกหนึ่งฝานะครับ ชุดนี้มีข้อเหวี่ยงนะครับ ตัวนี้เลย ชัก 5 ก้าน GTO Mark IV นะครับ สลัก 15 นะครับ ถ่วงเม็ดกลางนะครับ 1 เม็ดนะครับ ในกล้องก็คงไม่เห็นหรอกนะครับ พร้อมใช้งาน ขนาดข้อเหวี่ยงเท่าเดิมนะครับ ยังไม่ได้ครอบนะครับ ถ้าเป็นชัก 5 ต่อมานะครับ ตัวนี้เป็นคาบู เฮเลียมปาก 34 มิลนะครับ ลูกค้าเลือกได้ 2 ขนาดนะครับ 32 กับ 34 มิลนะครับ ยิงตรงนะครับ ไม่มีหลีตรงลูกเร่งนะครับ ยิงยาวนะครับ ลูกเร่งชุบนะครับ มาพร้อมชุดนมหนูนะครับ นมหนูยาวนะครับ แล้วก็ มีนมหนูอากาศนะครับ ไปให้ 20 ตัวนะครับ เอาไปไล่ให้จุใจเลยนะครับ เนื่องจากชุดตัวนี้นะครับเป็นเสื้อไซส์พิเศษนะครับ พิเศษไม่ใช่ขนาดของเขาที่เป็น 66 นะครับ พิเศษคือความยาวของเขานะครับ ปกติมันก็จะยาวแค่นี้นะครับ อันนี้มันยาวเพิ่มขึ้นมานะครับ โดยได้ใช้ประเก็นอลูมิเนียมนะครับ แค่นิดหน่อยนะครับ มิล2มิลนะครับ ประกบหัวท้ายกับประเก็นกระดาษนะครับ หมกเนียนๆไปเลยนะครับ ลูก66ชัก5ถามว่าปาดไม่ให้เห็นประเก็นได้ไหมนะครับ ปาดได้นะครับ แต่ลูกสูบบางมากนะครับ ก็คงไม่แนะนำเซฟไว้ดีกว่า นะครับ มีคาโบ เมื่อสักครู่แล้วก็มี ตัวคอลีดนะครับ อันดับถัดมา คอลีดพอกนอกนะครับ กันขาดนะครับ จริงๆมันก็ขาดได้แล้วแหละนะครับ เพราะว่าเราคว้านรูใหญ่ ขาดด้านในนะครับพอกเข้ามานะครับ ฐานเดิมนะครับ ใส่น็อตเท่าเดิมนะครับ ได้เลย มีคอลีดมีไฟเบอร์นะครับ แท้เบิกใหม่ ล้วงรูในนะครับ ประกบคู่กันแบบนี้ นะครับ ประมาณนี้ รูก็ประมาณ 30 นะครับ 29 30 ตอนนี้นะครับ มีเฟืองท้าย 1 ชุดนะครับ เฟืองก็ จะวิ่งสั้นวิ่งไกลก็สั่งมาได้นะครับ อุปกรณ์ อื่นๆนะครับ ในชุดนี้นะครับ ก็จะมี ของในฝามีครบนะครับ ซีลก้านวาล์วสปริงวาล์วตัวในนะครับ ตัว อันนี้ก็มีนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวตั้งโซ่ราวลิ้น CNC นะครับ ผมมีน็อตให้ 2 ตัวนะครับ ถ้าจะใส่กับชุดชัก 5 ชัก 6 นะครับ ผมก็ให้แนะนำให้ใส่น็อตตัวยาวนะครับ มันจะได้ตั้งโซ่ได้ตึงนะครับ ตัวสั้นเนี่ยมันตั้งไม่ถึงนะครับ ผมจัดน็อตตัวยาวไปให้เลยนะครับ มีประกับวาล์วนะครับ อันดับถัดมาลูกปืนแคมตัวนอกตัวในนะครับ ฝารูวาล์วนะครับ ของใหม่นะครับ O-ring ก็อยู่ในชุดประเก็นนี่แหละ ประเก็นบนประเก็นชุดใหญ่ก็มี O-ring ของมันอยู่ นะครับ มีคัดทองแดง 3 ก้อนนะครับหัวเทียนบอสโซนิกนะครับ สลักทิปล็อกนะครับ แหวนรองก่อนใส่สปริงวาล์วตัวนอกนะครับ มีสปริงวาล์วตัวนอกอีกแท้อีกชุดหนึ่ง แล้วก็แผ่นปิดลูกปืนแคมนะครับ ใช้ปิดลูกปืนแคมตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่ ที่ติดกับแคมนะครับ แล้วก็มีแคมแต่งนะครับ ตรงสเปค เสาเสื้อยาวนะครับ โซ่ราวลิ้นแท้เบิกใหม่ต่อนะครับ ชุดนี้จะต่อเป็น 94 นะครับ 94 ก็จะยานนิดหน่อย แล้วก็ใช้ตัวตั้ง ใช้น็อตยาวตั้งนะครับ มันก็จะตึงขึ้นมา ถ้าใช้ต่อแค่ 92 เนี่ย มันตึงนะครับ มันต้องงัดเข้าแล้วมันจะขี่ไม่ได้นะครับรถ มี ตัว กระเดื่องวาล์วนะครับ เจียคอเรียบร้อยนะครับรีเทนเนอร์แท้กึ่งล้าง สปริงคลัตช์หลังนะครับ ชุดหนึ่งนะครับตัวนี้แข็งกว่าของเดิมอยู่หน่อยหนึ่ง แกนกระเดื่องวาล์วแท้นะครับนี้จะเป็นแหวนลูกสูบของลูกสูบนะครับประเก็นฝาทองแดงประเก็นตีนเสื้อแท้ประเก็นชุดบนแล้วก็มีประเก็นชุดใหญ่ให้นะครับ ชุดนี้ครบชุดตามรูปนะครับเป็นชุดขนาดกลางนะครับ ก็ อย่างที่บอกไปว่าเป็นชุดกลางนะครับราคาอยู่ที่ 15,700 บาทนะครับท่านใดสนใจ สามารถสั่งซื้อ ได้ที่ Facebook Pethmotor นะครับ นี่เลย inbox เข้ามาใน Facebook นะครับส่วน Line แอดได้จากเบอร์โทรนี้เลยหรือว่า Line แอดนะครับมีตัวแอดด้านหน้านะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อ Pethmotor ก็แอดได้เหมือนกันทั้ง2 Line นะครับ